เริ่มต้นเรื่องพญาปีศาจไปมู่ต้องการสร้างหอเจ็ดดาราให้กับคนรักภายในระยะเวลา10 วัน เขาต้องเห็นหอเจ็ดดาราสร้างเสร็จโดยการจับคนมาเป็นเครื่องสังเวยท่ามกลางเมืองที่เงียบสงัดของเมืองหนานฉุยกับมีสตรีสองนางมาเยือนยามวิกาลสตรีสองนางนี้เป็นคนของอัคคีเทพมีนามว่าตงฟางหวยจูและอีกคนก็คือน้องสาวตงฟางฉินหลันทั้งสองเป็นพี่น้องกันทั้งสองได้เดินทางมาถึงเมืองหนานฉุยต้องการหาที่พักจนพบเข้ากับโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งที่ไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างมากตงฟางหวยจูนางเอกของเรื่องนางต้องเตือนผู้เป็นน้องสาวฉินหลันให้ระวังตัวเพราะรู้สึกแปลกชอบกลด้านหลังของคนทั้งสองกับมีชายสวมหน้ากากแอบติดตามมานั่นเป็นคนของหวังเฉียนมีนามว่าหวังเฉียนหงเย่ประมุขน้อยแห่งหวังเฉียนพระเอกของเรื่องแต่พระเอกก็มักจะใช้หน้ากากปิดบังซ่อนเร้นตัวมานานเสมอพระเอกได้สง